ลูกมาขอวอนปู่กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแยง อืม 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 อืม
กันนะครับเนาะที่ ผู้ตาเพิ่นได้กล่าวไว้ว่า
เป็นที่ท่องเที่ยวสวยงามมันบ่เราก็มานั่นเราค่อยเป็นค่อยไปเฮาเฮ็ดมันก็สิ
ครับผม
พอเฮ็ดไปเฮ็ดหน่อยก็ได้เลยว่าเออ
เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่วัยรุ่นแม่นบ่ได้มาเห็น
ค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับผม
ได้มาเห็นมากราบคารวะ
สวัสดีค่ะ เสียจวนรอไหม
เสีย
เอฟจะกินรอหลายเลยเพราะว่าได้เว้าซ้ำเออ
เห็นเสียจวน รอตลอดการค่ะเสียจวน
เออเพิ่นว่ารอตลอดเลย
แต่แค่ครูใครสวยกว่า
เป็นหนังคู่พญานาค
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เป็นคู่พญานาคเกิดขึ้นมา
เออเออ
ใครสวยกว่ากัน
เออ
เขาพ่อปันกันแม่นบ่
เออเฮ็ดอื้อยื้ออยู่ก็อยู่ว่าอีกโอ้ยฮะเลย
พ่อปันกันพ่อปันกัน ว่าหันไปพาเพิ่นไปเบิ่งอันประตูโค้งหม้องสิสร้างแหมเกียบ
เห็นหรือยังคะคุณ
เออ อืม
เจ้าภาพ
เออ คุณธีร
อืม
เจ้าภาพใหญ่เฮา
พัฒน์ค่ะ คุณธีรพัฒน์
เห็นแล้วค่ะ
ร่วมบุญรับทั้งตลอดทั้งสองตลอด
เออเออเพิ่นร่วมบุญมาตลอด
เออ
แม่นค่ะโอ้
นั่นล่ะ ถือกบ่ถือกก็เฮ็ดแล้ววะ
เมียนเมียนเมียนมื้อนั้นมาเพิ่น
<laughs> ตลอด
มันซื้อเลขว่าเปลี่ยนซื้อเลขว่าเปลี่ยนก็ยังบ่ถือ
ก็ได้รางวัลพร้อม เออ
เออเพิ่นซื้อเลขว่าเปลี่ยนบ่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ว่าใจใหญ่ก็เฮีย
เจ้าภาพขายใหญ่บ่ครับคุณเจี๊ยบ
อ่า
โอ้นี่เป็นเจ้าภาพขายใหญ่นะครับเนาะ
เออ
ไม่เที่ยวซื้อเธออยู่แต่บ่ไรหลายไม่เป็นใจใหญ่
ก็ยังว่า เพิ่นบ่เก่งเรื่องเลข
เพิ่น
เพิ่นเก่งเรื่องทำบุญซื่อๆอืม
เพิ่นทำบุญนะเจ้
ค่ะ
ทำบุญอย่างเดียว
ตลอด
เออ
อืม
หอระฆังก็สวยงามมาก
ทางเทศถูกไว้ทำบุญเบิดบ่เหลือ
เออ
เออบ่เหลือเจ้าของบ่เหลือซ้ำซื่อ
โตมาทำบุญอย่างเดียวแม่นบ่
อืม
ค่ะบ่เหลือบ่เป็นหยังดีใจ
เออ ก็หอระฆังตอนแรกๆเพิ่นก็
เสนอ
นี่ล่ะร่วม
อืม
มาเลยแม่นถ้าไม่คู่บอกเพิ่นก็
ค่ะ แต่เริ่มแรกพอดีเพิ่นก็โทรมาเลยแม่ครูงบเท่าใดเท่าใดจังซี่นะคุณธีรพัฒน์เพิ่นก็โทรมา
ค่ะ โอ้ เข้ามาหาแอดแอดก็ว่าไปหาแม่ครู่
เพิ่นก็โทรมาติดต่อทางช่องของเกียบของมหาเฮงเกียบก็เลยว่า
ร่วมน้ำกันแบบแม่ครู่นะเบิ่ง
โทรคุยกับแม่ครูเลยว่าซั่นตอนเริ่มแรกเนาะค่ะ
อันนั้นมาเหมือนกับว่าเห็นพระสังฆจายบ่ได้บ่ได้เห็นนะ
ตอนนั้นมาท่าน
ยังไม่มา
เออ
เฮ็ดจ้ะ
เออ
ทั้งกระจาย
เออเห็น
เรารวมแต่ปัจจัย
ยังไม่เสร็จ
เออนี่แหละว่าเห็นมาอยู่มันเห็นพญานาคเห็นนี่
มาแต่เราบ่ได้มาเห็น บัดนี้ บัดนี้เห็นแล้วบัดนี้มางวดนั้นเราบ่ทันเห็นพระสังกัจจาย
แอดยังจำไม่
อืม
แต่ว่าเห็นพญานาค
ได้เลย
<laughs> มางวดนี้สำเร็จ
เออเลี้ยง
แล้วว่าแปลกตาขึ้นเนาะแต่เราว่า
เออแล้วก็ขี่รถซีหนึ่งมากก็คือว่าสิออกซีหนึ่งมันยังบ่ออกอยู่วันนี้อาจ
เบิ่งแบบ
โอ้เดี๋ยวจะจำได้ตัว
จะออกอีก
เอางวดนี้
นี้
จำได้
ไอ้เจ้าจะได้ฟังไปปู่บอกว่ารถคันของเราเนี่ย
เออ ซีหนึ่งเจ้า
เอารถห่วงอันโอ้ยจะบ่ได้เบิ่งคลิปของบ่ทันลงนะ
เนี่ยว่าเราจักเนี่ย
อ่า
เออว่าลงก็อยู่เห็น
แล้วว่าซองตัวไทย
ซีหนึ่งหนึ่งซีถึงแล้ว
เอาลงไปแล้วลงไปแล้ว
เออ
ดูได้ทางเจี๊ยบ165 Channel
โอ้ของเกียบลงแล้ว
แล้ว
อืม
ก็
แต่ว่าเสียจวดบ่ทันได้เบิ่งเอาแล้วบ่ทัก
มือนี้เพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาที่เสีย
เออ
เผอิญแบงค์ร้อยล่วงลงมา
เนี่ย
517ค่ะเลขท้าย
เออหัน
มีในคลิปแล้วนะคะ
เออปิวลงเลยแล้วว่าเสียบดีได้เงินเสียบดีอยู่แต่
แมน
ทะเบียนรถสายฝนที่จะ
ว่าหล่นลงได้
อืม
ยังแน่
เออตอนที่เพิ่นนั่น
หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
มันเสียจังแม่นเลยกันเนาะ
ถวายล่ะค่ะ
โอ
อาจารย์ยิ้ม้
ครับ
517แม่นบ่เกียบ
517ค่ะ
แม่ครูก็บ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะเทิงบ่ทันได้เบิ่งคลิป
เนาะนั่นว่าค่ะ โอ้ ค่ะ คลิปน่าจะลงไปแล้ว
เออ
ตามดูได้ลองไป
อืม
ค่ะ
พิจารณาดู
เป็นเลขสวยนะครับเนาะ 517สวยเลยครับ
เลขสวย เลขตัวบนก็ 9ด้วยนะคะเสีย
517
ครับผม
เออ
988อย่างนี้แหละแอดจำไม่ได้
ครับผม
อืม
อืม
ถึงมันละถึงมันละให้เข้ากันเลย
ว่าไง โอ้ค่ะ
ถือกโลถือกให้เพิ่นถือกอธิษฐานนี่ล่ะอธิษฐานให้เพิ่นถือให้
อืม
FC ทั่วโลกถือสิได้มาซอยสร้างนำกัน
ซอย
อืม
เพราะว่ามันขาดหลายอย่างเนาะ
กันนะ ค่ะ
เออ
คือคุณธีรพัฒน์เรามาเบิ่งนี่เราว่าขาดหลายอย่างอยู่เราว่าก็
ซอยกัน
เออ
อยากซอยเต็มที่นั่นล่ะ
ก็บอกเพิ่นไปหาเพิ่นมีโชคเนาะจะได้
ก็ขอสู้
เออมีโซนก่อนก็
ซอยกัน
ให้ได้โชคนำกันว่าถ้าไป FC ทางไกลทางไกลเพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจสร้างนำกันเมื่อเนี่ยทุกสิ่ง
เป็นมีองค์ปู่
แล้วบัดนี้
ทุกอย่าง
สังกัจจายนะแม่ครู่เนาะ
ปูแล้วก็บอกว่ารถที่ขับมาเนี่ยรถที่นะ
ก็ย้อน FC เนาะค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะพา
ครับผม
เออไปท้ายเบอร์ทะเบียนรถเลย้เด้อ
ไปดูเนาะโอ
5141
5141
เออคืองวดก่อนนะเนาะเอามาเฮงละเอียดเนาะ
ห้า
ครับ
อันนี้ก็เคยบอกว่ารถเรามา41เนาะ
สี่หนึ่ง
เพิ่นบอก
เออมันตกก็เอามาเฮงกับ41 กับ 41
มันก็เข้ากันพอดีเจียว
ปูบอก
จำปูได้ว่าละมาหาแห้งเรายกมือขึ้นนิ้วหนึงอันอยู่ว่าโน่นจะป่า
เออ
แม่นค่ะ
ครับผม
หนึ่ง
โอ้ครับแมนแมน
1กับ 4
ครับผม
มีครับผม
เพราะว่าไปเบิ่งคลิปของอันพระเจ้าอยู่ไปเบิ่งคลิป
อืมค่ะ 514 ค่ะหอปูสูง
อืม
อยู่
ค่ะเนาะ
อืมอืม
อันว่าปูโซ่มาเพิ่นว่ามันเป็นอิหยังก็504ติกับ 14เนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
วันนี้มันมาบัดจบทุกอย่างแล้ววันนี้ปู่ก็มาทัก
504
อืม
พอดีเพิ่นมาถวาย
เนี่ยเพราะว่าตอนที่เพิ่นเข้ามานี่แม่ครู่ไปเห็นรถเพิ่นเนี่ยจำบ่ได้ดอกแม่ครู่มันโดนแล้ว
ต้นเงิน บ่ฮู้จักเขาบ่ฮู้จัก
แอดยังจำไม่ได้เลย
ตอนที่เขา
เขาบ่รู้ว่ารถเรา
มาน่ะก็โดนตำรวจเรียกได้เลยคันเห็นเมื่อกี้
เออ แอดยัง
เนี่ย
ตอนมันว่าโดนตำรวจเรียกว่าซะ
จำเพิ่นไม่ได้เลย เออไม่แน่นะอาจจะมีโชค
แม่จะไปปรับเงินวันนี้ถามไปถามมาว่าสิมาทำบุญเพิ่นเลยบอกเงินนำ
โอ้สาธุนะคะ
โอ้มา ว่าเยอะทั้งหมดจะคือบอกกันใส่คอยบัตรจะพวกกันแล้วก็ว่าระวังที่เนาะ
เพิ่นวางเงิน200นั่นเอาทำบุญนำ
เออถ้าที่จะอยู่ปั๊บคอยไปคอยอยู่ปั๊บเจ้าดิ
เพิ่นว่าฝากมาทำบุญนำว่าซั่นบ่เอาดอกว่าซั่น
ฝากมาทำบุญ
เนี่ยนั่นเห็นบ่
แปลกเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
เขา
เออ
ตำรวจคว้าเขาจะขอเพิ่นหมด
พ่อแอดก็ยังจำเพิ่นไม่ได้เลยเพิ่นทักเอง
เออ
เออ
ทะเบียนรถแม่ครู่เขาจำของเพิ่นบ่ได้แต่ว่าตอนปู่
บ่ฮู้จักฮอดเราขี่มาก็บ่รู้ว่าทะเบียนรถเราก็เพราะว่ารถเพิ่นจอดไว้ข้างด้านนอก
แมน โอ้ แมนแมนแมน
แม่ครูก็บ่
อืม
แต่ว่าคือปูบอกเนาะปูแล้วบอกว่าสิได้โชคแต่รถคันนี้
สามารถสิได้รู้ ได้โชคนำรถคัน
ได้โชค
ลองเบิ่งแกลอง
นี้สิได้เงินนำรถ
จากรถ
เบิ่งเด้อ
คันนี้แล้วว่า
ให้เราถือซะให้เราถือหลายๆนะ
อืม
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุด้วยกันนะคะเนาะ
เออถือเดียว
จะได้มาซอยมาคู่สร้าง
เอาหลายๆแล้วมูเพียเดียว
อืม
อืม
อย่าเอาแต่หน่อยๆหลาย
อืม
เรามางวดก่อนเราก็ได้
เออ
จักใบก็
ได้หา
ได้ 5ใบงวดจำได้บ่หมอแคนเป่าอยู่แหมเลขท้ายอัน94มันบ่คือ49นะ
แมน 994เลย
49
49ผู้ได้ยิน94แล้วได้ยินผู้เดียว49เราไปดึงเอาอยู่มืออยู่หอปู่
อยู่หน้าหอเลย
อืม
แอดก็เห็นอยู่เพิ่นให้ถ่ายอยู่
449
ได้ 5ใบ
ลอตเตอรี่นะ
จ้า
โอ
นั่นล่ะค่ะ
้
มางวดนี้ลอตเตอรี่บ่มาจักคันหยังวะ
เออ
มิดซีรี
ปูแล้วไปถ่ายลอตเตอรี่อยู่แต่ว่ามีลอตเตอรี่
ค่ะ เดี๋ยวท่านแวะปั๊มน้ำมันซะแล้วไม่ได้ถามปู่ว่าต้องแวะปั๊มไหมหูเศร้าลืม
เออ
มันมากกับว่ามีขายหรอกครับเนาะ
เมื่อจะนั่งขายอยู่หัวบ่ค่ะ
โอ้ผมมีขายหมอ
มา
บ่มี
มายัง
สิบ่มีขาย
ขายหรอกครับนอกจากห้างอื่นเพิ่นจะซื้อได้
โอ
แล้วนี่ดังขนาด
้ โอ้
เออดังขนาดครับผม
ดังขนาดมหาเฮงเหมาหมดเพราะว่า
เออ เออ
ตรงเลขขายมหาเฮง
เออ
แต่ว่าก็ได้ไว้น้อยหนึ่งอยู่
โอ
เออ้นั่น
สาธุค่ะ
ค่ะ
นี่
จ้าก็รู้คือกันว่าซื้อไว้ก่อนหน้านั้น
โอ้เพิ่นได้ก่อนแล้ว
โอ
อยู่
โน่นั่นนั่นนั่น
ใครอ้ยู่เพิ่นกันไว้อยู่เนาะ
กูกับท่วงเพิ่นอีก
เออ
ก็เลย
อ่า
ผู้มาทวงเด็ก
มาส่งกับปู
อืม
มื้อเช้านี่
พอดีเนาะ
ค่ะ
แอดจำไม่ได้นะแต่ว่าเพื่อนจำแอดได้
แม่ครูก็มาทักโตนั่นพอดี
ครับผม
เป็นจังไดบ่อยากซื้อ14กระโดดแล้ว
อืม อืมเมียน มาให้เอาจนบ้าละแล้วมัน
แต่ปูเรา
อืม
ตัวนี้
ยกมือดูได้ค่ะ
เออมาหาเฮ็ดเขาดิเฮ็ดแต่งวดก่อนเฮ็ดหนักแล้วว่าจะมือขี่แตกแล้วเขาขี่แตก
อาจจะเป็นงวดก่อนหนูซื้อหลาย
อันซี่นึงน่ะ
ซื้อหลายแล้วแม่14ก็เลยตามงวด
แม่นอยู่เด้เนาะ
อีพวกออกแค่แล้วงวดนี้เขารู้จักหัวมันแล้วบัดนี้มันบ่ล่ะ
อืม
เขาซื้องวดก่อนมันออกงวดนี้มันเฮ็ดใส่เขาเขารัดเลย
เออ
ครับผม
เออเขาเอาอะไรเลยงวดนี้
ยามใดยามนั้นแม่นบ่
ตามไว้
เออ
วัด
ตามไว้นะ
นี่ค่ะเขาเขียนไว้
เออ
ปูเฮ็ดมือ145
อืม
เออจังซั่น
อืม
อืม
ตัว
มันตรงกับเลขหอปู่โสมไง
ปู
ไงเจ๊บัน
เลขหอปูโสมกับ
5 514
อ่า
514 คันออกซุมนี้ก็สิได้เอาหนังล่ะค่ะวันที่ 30
อืม เอ้าตะวันแม่ครู่เริ่มนี่เนี่ยปูสั่งว่าให้ไปเฮ็ดป้ายด่วน
เออไปกันแล้วบ่ทันได้เฮ็ดเลย
แม่ครูยังไม่ได้ทำเลยป้ายน่ะ
514ของปู่โสมยาสอนแสดง
เออ
เออ
ว่าเพิ่นสิให้เลขคือจังเพิ่นบอกค่ะรถคันนี้มาเจิม82เห็นบ่งวดก่อนบ่เจิม
41 เนาะ เออ
เออเออ
แล้วว่างวดนี้ให้เจิมวันที่19ว่าซั่นเนี่ยคันนี้มาเจิม
อืม
เออ
82หั่นแหม่
อืมอันนั้นปู่ก็ว่าให้ทำป้ายทำป้ายแม่ครูยังลืมอีกแล้วนี่
เออนั่นเห็นบ่เลี้ยงทำไปให้เฮ็ดไปให้ปู่สมยาสอนเด้อ
อืม
อืม
เลขที่514ว่าซั่น
แม่น
อืม
เพิ่นอาจสิให้เป็นปัญหาก็บ่จัก
อืม อืมมันไม่คู่เนาะ
นั่นล่ะก็สิได้เฮ็ดอยู่ล่ะทั้งเฮ็ดแต่ว่ามันก็บ่ทันเนาะค่ะมันจ่อมันหลายอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เฮ็ดป้ายนี่ล่ะค่ะคำบูชาของพระ
ไปตรงภาษา
พระสังกัจจายแล้วก็นี่ล่ะค่ะ
เนาะสั่ง
ปู่พญานาคสร้างแล้วเรียบร้อยค่ะสร้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออเขาสั่ง เออสั่งเลย
ค่ะสองแผ่นคำบูชา
เออก็จะปูกระเบื้องอีกกันบ้าง
ปู่กระเบื้อง
เออไปนั่ง
ก็คือ
แต่ว่าอาจสิ
รับเพิ่น
ก็พี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่ง
บ่ทันมื้อก็สิได้มาร่ำถวายเด้อค่ะ
เราพรุ่งนี้มีอะไรคะแม่ครู
มาขอพรนำกันแม่ครูก็สิมาร่ำบวงสรวงร่ำถวายขอพรเพื่อ
อ่า
FC นะคะทั้งไกลทั้งไกลอธิษฐานนำกันเด้อค่ะมื้ออื่น
ก็สิได้เบิ่ง YouTube
เออ
ค่ะ
พุ่นแล้วสิฟ้อนอยู่ผู้เดียวพุ่นละเด้อมื้อ
ติดตามเลยแม่
สายบุญแล้วว่าไอ้มาผิดมือให้จะมามืออื่น
เออเออ
เออสายบุญมาหมด
มาสั่นเพิ่นว่า
เออแม่นแม่น
เราเลือกมือ
สิได้เปิดฟ้อนอยู่ผู้เดียวละเด้อมื้ออื่นน่ะ
เออผู้มาบ่ได้ก็ฟ้อนอยู่บ้านเออ ฟ้อนอยู่หน้าก็แต่งหน้าแต่งตาเองเนาะ
ตัวลูก ลูกสิฟ้อนอยู่ผู้เดียวเด้อมื้ออื่น
แล้วเขาก็ไปรักฟ้อนอยู่หน้าผู้เดียวเปิด
โอ้ยมันมาเตือน
เขาไปจอบว่าย่าที่เป็นผีบ้าที่ว่าอีเดียวเนี่ย
อ่ะ
เออเพิ่นม่วนหลายนะ
ผู้สาวยังว่าจะแม่นเป็นอายเนาะไม่เห็นแม่ฟ้อนใส่เพลง
อธิษฐานไปนำกันเลยเนาะ อธิษฐาน
แม่ครูก็บอกบุญไปที่ทางเพิ่นอยากมาวันที่6
ค่ะวันที่6เนาะค่ะค่ะค่ะผู้ใดอยากมารวมบุญนำเด้อค่ะหรือว่าอยากเฮ็ดโรงทาน
ค่ะ อืม
ค่ะผู้อยู่ไกลนะคะก็มาได้เด้อค่ะเด้อจัดสถานที่ให้เรียบร้อยค่ะกว้างค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ร่วมอยู่ค่ะกว้าง
หาแขกไปไทมาทางต่างจังหวัดเนาะค่ะเพิ่นหิวข้าวปลาอาหารก็มีโรงทาน
อืม
อืม
เด้อค่ะ
ครับผม
มื้อวันที่6เพิ่นก็มารวมผู้ลางคนก็ฮอดแต่แกงเขามาก็มีนะคะ
อืม
อยากมาถ่ายรูปมันเสียตัวในมันอยู่เสียมาก
โอ้ย
ได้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 
เนาะเอาเสียมาจากมาโอ
เออ
อื้ม
บ่คิดตังค์ครับ
โอ้ไม่คิดตังค์
อืม
เออ
สีเลยว่ะจ๊ะ
เออ ให้ถ่ายทุกคน
อืม
ใช่ทุกคนมันว่า
เออถ่ายทุกคน
เมียบ้านให้ติดกล่องคนไปนำแม่แม่นบ่
เออ พอได้เมียบาททุกคนได้ไหมจี
เออ
งวดนี้คนก็ฝันเกี่ยวกับแม่ครูหลายค่ะ
เออถึงเวลาถึงเวลา
ครับผม
เกี่ยวกับแม่ครูหลายคนหรือสิว่าสิแม่นเป็นน้ำปูเสสร้างหรือจังใดหรือมันสิออกอายุแม่ครูเฮาก็
อืม
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ49
อืม
เต็มๆค่ะอันวันอันนี้ก่อนปีเนี่ยเต็มๆอยู่49แต่ว่าขั้นเดือนหน้า
อืม
อืม
ไป
ย่างมันบ่แม่
ก็เปลี่ยน 50ค่ะ
ย่าง ย่าง
ย่าง เข้า50
ก็จะเท่าไปอีกปีนึง
<laughs>
อายุดีร้ายไปอีกปีนึงอีกอ่ะ
เออสิเพิ่มอีกแล้วเนาะ
50 นี่เลขขังไหมคะ
เออ
เออเลขขังเลขขัง
แม่นเนี่ย
อืม
50 นะ
เลขขัง
เออมันก็
ยกขึ้นมา
เออ
ต้องฉลองไงได้แม่50 ปี
แต่ เนาะแม่นอยู่
แม่น
ใช่ค่ะ
เลยค่ะเพราะวันที่6ก็ฉลองใส่กันเลยค่ะวันที่6คือ
ฉลอง 50
วันเกิดแม่ครูแล้วก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่สถานที่แห่งนี้พระสังกัจจายน์เนาะค่ะพร้อมทั้งองค์ปู่พญานาคหอระฆังแล้วก็พร้อมทั้งโบสถ์เนาะค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยให้จัดคือปู่เพิ่นให้จัดใส่วันเกิดเลยค่ะจัดใส่มื้อนั้นมื้อสันวันดีวันพระราชครูแล้วว่าวันพฤหัส
มือเดียวเลย อืม
พอดีแม่ครูก็เกิดวันพฤหัสวันที่6พอดีครบรอบว่า
ครับผม อืม
มันจะ50ขวบ
อืม50ขวบ
เออ
อืม
ผู้ เลขสามตัวใส่ก็เอา650ใส่กันได้
เนี่ย
เออ
วันที่ 6 ด้วยใช่
อายุไหน
เออ
ไหมล่ะเออตีเลขเกียงเนี่ยนี่
เออจัดฉลองเลยแม่นว่า
เออ เออ
บ่แน่บ่แน่เด้อจ้า
650ไปเลยแม่นว่า
เออว่าเนี่ยได้เนาะ
อาจจะได้ฉลองปีใหม่
เออมันก็พอกันเนาะ
เอ๊ะแต่ฉลองก่อนเนี่ยดูหนังที่วัดป่าโนนจำปาเดี๋ยว
ค่ะ
เอออาจฉลองก่อนคือวันที่30จังได๋ก็สิได้เอาหนังไปเพิ่นเบิ่งค่ะ
แม่ครู อืมค่ะเป็นเมืองหนัง
สัญญากับปู่ล่ะค่ะวันที่
เอาบ่ได้ปัญหาบ่
โอ้
30
ค่ะงวดนั้นที่เพิ่นว่าสิเบิ่งหนังวันที่เท่าใดแล้วออกวันที่เท่านั้น
เออ มันเป็นปัญหาหรือว่ามันเป็นเรื่องจริง
โอ้มันก็ออกหมดเลย
อันตอนนั้นที่เฮาจ้างหนังไปวันที่ 19 บ่ค่ะ
แล้วโอเคดูอะไรมันบ่วัน
วันที่ 19บ่
แม่น ตอนนั้นเฮาจ้างหนังไปวันที่ 19 หรือวันที่เท่าใด
เอองวดนั้นมันออกเลขออกวันที่พอดีอืม
ออก 19
ก็เลขออก 19แม่นแล้ว
อืม งวดก่อนบ่
งวดนี้เอาวันที่30บ่แน่ออก 30
อืมเท่ากับกันไว้กันไว้
แต่หมายถึงว่าเรื่องจริงก็คือวันที่30มีงานเหรอคะ
เพราะว่าเลข
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ 30เดือนนี้ล่ะ
มีหนัง มีหนังเลย
จะไปเบิ่งหนัง
30 ธันวาค่ะ
โอ้
พอดีเลขออกบ่าย 3ปั๊บเตรียมตัวเลยค่ะไปเบิ่งหนัง
อืม
โอ้
เลยค่ะ
โห
แต่ว่าแปลกแม่
แต่ว่ามีหนังจริงๆ
เดือนนี้เลข
นะคะโอ
หนังพญานาค้ค่ะ
ออกวันที่ 30 นะบ่ค่อยมีเดียวถึง
หนังโอ้
เออเอาที่30อันนี้ก็ฟันในตอนนั้นว่าวันนี้00เพิ่นนั่นแหละ
อืม
วันที่30ก็ยังว่าดิ
อืม
คือบอกเลขกับว่าเจ้าดอก30ไปไหนเนาะ
อืม
เว้าดูๆแม่นบ่
อืม
ปู่ก็โอเคอยู่บ่เซาจักเที่ยโอ
เอา
เออ
เคคือ 30 แม่นบ่
โอเคดูดู
อืม
โอเค
เออ
บ่เหมือนว่า
อันกระซันสิได้
เอองวดนี้แปลกๆโอเครู้มาก
จ้าโอเคดู
ค่ะ
ไป
อีหลี
ค่ะค่ะ
เอาค่ะค่ะ
ค่ะเพิ่นก็กลับ
เออเออ
ขอบคุณมากๆ
เอาบัดนี้เอา
ครับไป
ขอบคุณ
ตามนั้นเลย
FC เอา
เอาที่กลับแล้ว
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วค่ะ
เออครับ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  เออ เออ
อ่ะ อธิษฐานพร้อมกับแม่ครูเด้อค่ะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ล่ะวัดปู่เททอง
เออ เออ
มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานอยากมีบุญมาร่วมสร้างทางพุทธศาสนาเพื่อสิได้สร้างประตูโค้งหลายสิ่งหลายอย่างขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ดลบันดาลเนาะค่ะงวดนี้แม่ครูขอพร จากองค์ปู่ทุกรูปทุกองค์อยู่นี่ล่ะค่ะขอให้ร่ำๆรวยๆขอให้ FC ทั่วโลกให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ
จ้า
สาธุ
สามตัวตรงแล้วก็สองตัวล่าง
<laughs>